นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ